การที่ ยอดเยี่ยมที่สุดในยุค New Normal หรือว่าวิถีชีวิตใหม่ คือ คำตอบสำคัญในการค้นพบ ศักยภาพอันลึกลับของจิตใต้สำนึกแน่นอนใน ยุค ของ New Normal หรือวิถีชีวิตใหม่ เป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งรหัสลับของชีวิต สู่ความสำเร็จที่มันล้ำเลิศและ ทรงประสิทธิภาพที่สุด ที่เรากำลังก้าวข้ามผ่านอดีตไปสู่อนาคต ก้าวข้ามผ่าน วิกฤตเพื่อค้นพบโอกาสที่ทำให้ชีวิตของเราล้ำเลิศและมีความ สำเร็จอย่างสุดยอดที่สุด และนี่คือ The Masterpiece New Normal วิถีชีวิตใหม่ หนังสือที่กำลังถ่ายทอดความลับของจักรวาลผ่านประสบการณ์ที่ผมตกผลึกจากจิตใต้สำนึก ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนในการค้นพบมุมมองใหม่ ที่จะ ลิขิตชีวิตของเราไปสู่ โลกยุคใหม่ที่เราทุกคนต่าง เป็นผู้ลิขิตชีวิตของเราด้วยตัวเองอย่างแท้จริง